เกาะติดสดสดสถานการณ์กับเรา สวัสดีครับผมวันนี้ก็ อยู่ที่สวนมะม่วงนะครับผมมะม่วงอายุสามปี มาเอาถุงมัดไว้นะครับ เผื่อแมลงมันจะเจาะในตอนที่มันกำกำลังสุกนะครับ มะม่วงได้ปลูกไว้สามปีแล้วครับผมรอบสระ รอบสระของโครงการนะครับผมนี่สระ สองพันห้า สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม สระของโครงการ นู่นครับมะม่วงเรา ได้มัด แล้วนะครับผมติดลูกเยอะมากนะครับ รอบๆนู่นนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ จะเอาผึ้งมิ้มให้ดูนะครับผม <laughs> จะเอาผึ้งมิ้มมาชิมสักหน่อย ที่อยู่ข้างหน้าเรานี่ก็เป็น มะม่วงแรดนะครับผมมะม่วงแรดสังเกตไม่ยากครับ มันจะมี นี่ มันจะมีอ่าหัวมันแรดนะครับผม มะม่วงแรดต้องมัดไว้ครับผมเดี๋ยวมันหายนะครับมะม่วงแรด <laughs> นี่ครับทางนี้ครับผึ้ง ผึ้งมิ้มอยู่ทางนี้แหละครับ ผึ้งมิ้ม ช่วงนี้มันไม่มีเกสรที่จะผสมนะครับผมเราก็สามารถที่จะเอาได้นะครับผมเอาไปกินได้ ต้นนี้ก็เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับผมน้ำดอกไม้สีทอง นี่ฮะ ตามจริงต้องเอาถุงที่มันทึบแสงนะครับผม มามัดเพื่อที่จะ ให้มันเปลี่ยนเป็นสีทองได้ เต็มที่นะครับผม น้ำดอกไม้สีทองจะออกเป็นสี เหลืองเหลือง เหลืองอ่อนนะครับผม พอเราเอาผ้า หรือว่าถุงถุง เอาถุงมา ถุงทึบแสงมามัดนะครับผมมันก็จะเป็นสีทองนะครับผม อ่ะพูดมากเดี๋ยวดูผึ้งก่อนดีกว่า นี่ครับผมเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าจะมี น้ำน้ำหวานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาทางนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหวานหรือเปล่า จะเอาถุงเอาแบบนี้ ไหนอยู่ทางไหน นี่ครับ เกาะติดสดสดสถานการณ์กับเรา เอาแค่นี้พอครับ <laughs> มันไม่มี รังมันไม่ค่อยเยอะนะครับผมเอาแค่นี้พอ เอาแค่น้ำหวานมาชิมดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะชิมดูครับ อืม ก็อร่อยอยู่นะครับ อร่อยอยู่นะครับผม ก็รสชาติก็ หอมหอม หอมอะไรหอมอะไรดี หอมแบบ หอมดอกไม้ดอกไม้นิดนึงนะครับผมดอกไม้ก็คือเนี่ยพวกดอกหญ้านี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ